สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ดาบที่ผมจะรีวิว mod ที่มี ดาบผมจะรีวิว mod ดาบในตำนานนะครับก็มีทั้ง9ชนิดครับ ก็มี9ชนิดครับ วิธีการใช้ไม่ต้องตีมันเลยครับให้คุณกดตรงเนี้ยค้างไว้เลยครับ มา ก็มาดูความประสิทธิภาพของมันนะครับ ก็กดค้างเลย อันนี้น่าจะเป็นของไฟนะครับ เลยครับ อันต่อมาครับเป็นไม่รู้ เป็นอะไร เดี๋ยว อะไรวะ ของอะไรวะ เดี๋ยวเครื่องผมแหลกครับ เดี๋ยวหาเยอะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยแหลก เอาเฮ้ย อ๋อเป็นดาบทำให้ ที่อยู่ใกล้เราลอยตัวได้ครับ อันเนี้ย อ๋อนี่เป็น น้ำครับอันนี้นะเป็นน้ำแน่ อันต่อมาครับ คืออะไร อะไรวะ อ๋อหมายถึงเป็นดาบเกี่ยวระเบิดแน่นอนนะอันนี้ ลาวา ซอสเหรอ น่าเป็นลาวาแน่ อู้โหดโหดดาบนี้โหด ฟึบ อู้โหดครับ ดาบต่อมาแล้ว มาต่อครับ กดค้างเลย อ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำเหมือนกันครับ น่าจะเป็นน้ำเหมือนกันนั่นแหละ ดาบต่อมา กดเลย อะไรวะ น่าจะระเบิดเหมือนกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไม่แน่ใจครับ ช่างมันเถอะน่าจะเป็นดาบระเบิดแน่อันต่อมามันจะดาบอะไรครับเนี่ย ดาบอะไรวะ เดี๋ยวหาเยอะก่อน ทำไมบินไม่ได้วะ อ๋อเนี่ยบินได้แล้ว กดเลย หนึ่งปึ๊บ อ๋อดาบลอยตัวเหมือนกันครับ มาดาบอันต่อไปครับ ดาบนี่อะไรวะ หนึ่งสองสาม ไปเลย ฟ้าผ่าเหรอ กูดาบนี่โหดอ่ะ โอ้ย หมูโดนฟ้าผ่าจะกลายเป็น ซอมบี้หมูนะครับ ฟุบ สง น่าจะเป็นดาบสายฟ้าเนี่ยดาบโหดที่สุดแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ